บุกโรงแรมกลางดึกจับแก๊งเซ็กข้ามชาติ สาวไทย 13 ชีวิตถูกช่วยในอินเดีย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมาที่เมืองสุรัตประเทศอินเดีย แม้จะผ่านไปแล้วหลายสัปดาห์แต่ยังคงเป็นข่าวใหญ่ที่สะเทือนทั้งวงการตำรวจและสังคมไทย ตำรวจเมืองสุรัตบุกจับแก๊งค้าประเวณีข้ามชาติ พบหญิงสาวชาวไทย 13 คนถูกบังคับค้าประเวณีภายในโรงแรม ในย่านจาฮังกีรูรา เจ้าหน้าที่จับผู้ต้องหาได้ 9 ราย รวมถึงผู้จัดการโรงแรมและลูกค้าอีก1คน ส่วนหัวหน้าเครือข่ายที่ชื่อวิชัยคาสตุเร่เคยถูกจับมาแล้ว แต่ได้รับการประกันตัวและกลับมาก่อเหตุซ้ำ ในที่เกิดเหตุพบเงินสด โทรศัพท์มือถือ 8 เครื่อง ถุงยาง QR Code ที่ใช้รับเงินจากลูกค้า ขณะเดียวกันหญิงไทยไม่มีพาสปอร์ตตัวจริง มีเพียงไฟล์ดิจิทัลในโทรศัพท์ เจ้าหน้าที่จึงเชื่อว่าถูกหลอกให้เข้ามาวงจรค้าประเวณีด้วยวีซ่าท่องเที่ยว ตอนนี้คดีอยู่ภายใต้กฎหมาย Immoral Traffic Act และตำรวจกำลังขยายผลจับผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติม